กลับไปยื่นวีซ่าครั้งแรกเราสามารถยื่น F6 เลยได้ไหมคะได้ค่ะ ได้นะคะ และดีมากด้วยนะคะ ไม่ต้องยื่นตัว C3 นะคะ เพราะยุคนี้ C3 ผ่านยากกว่า F6 นะคะ มาดามบอกไว้ว่า C3 ผ่านยากกว่า F6 นะคะ เพราะว่า สถานทูตนะคะ และตมเกาหลี ถ้าคุณผ่านง่าย คุณไม่ต้องมายื่น C3 ค่ะ ถ้าคุณประวัติดีคุณจะต้องไปด้วยตัว KETA นะคะ ตอนนี้ C3 ถูกปฏิเสธนะคะ ไม่ได้ง่ายเหมือนอดีต เพราะเขาถือว่าถ้าประวัติดีคุณต้องไปด้วยตัว KETA และตอนนี้สถานทูตโฟกัสไปที่วีซ่าแต่งงาน F6 นะคะ เพราะคนที่เข้าไปด้วยตัว C3 กับตัว KETA นะคะ เข้าไปแล้วบินเข้าออกบ่อย ไปใช้วีซ่าผิดประเภทนะคะ ไปแอบทำงานไปถูกจับนะคะ สถิติหลังบ้านมันเยอะขึ้นนะคะว่า อ้าว คุณไปด้วยตัว KETA แต่คุณไปแอบทำงานนะคะ มันจึงทำให้สถานทูตและตมเกาหลีโฟกัสที่วีซ่าแต่งงาน F6 นะคะ ในสถิตินะคะ มาดามเห็นเดือน เมษาพฤษภาเป็นที่ผ่านมาเนี่ย C3 หลายคนถูกปฏิเสธนะคะ ผ่านง่ายกว่าคือ F6 F6 ถ้ามีเอกสารครบตรงตามเงื่อนไขผ่านง่ายนะคะ ทุกคนฟังดีๆนะ เมื่อก่อน F6 เวลาที่คุณถูกปฏิเสธวีซ่ามันจะคลุมเครือนะคะว่าคุณเคยมีประวัติโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อย สถานะความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปฏิเสธแบบนั้นน้อยลงเยอะมากค่ะ วีซ่าผ่านเยอะขึ้นนะคะ มาดามบอกเลยว่าเขาโฟกัสให้คุณได้วีซ่าแต่งงาน F6 แต่นะคะสำคัญสุดคือ 1 เลยต้องไม่ติดแบ็คลิสต์ใครที่ติดแบ็คลิสต์อยู่บอกเลยว่ายากนะคะ ด่านแรกสำคัญเลยนะคะ ถ้าใครติดแบ็คลิสต์อยู่เขาจะไม่ดูเอกสาร เขาจะไม่ดูอย่างอื่นนะคะ เขาจะ cancel ออกไปเลยนะคะ ถ้าติดแบ็คลิสต์คือไม่เอา ด่านสำคัญคือ 1 ต้องไม่ติดแบ็คลิสต์2มาดูเอกสารของสามีว่าผู้เชิญเนี่ยคุณสมบัติครบไหม ต้องดูผู้เชิญ ถ้าผู้เชิญคุณสมบัติไม่ครบไม่ได้ ถ้าเอาภรรยาต่างชาติเข้าไป มันจะกลายไปเป็นภาระ จะกลายไปเป็น สร้างความเสียหายให้กับประเทศเกาหลี สถานทูตและตมจะมองแบบนี้นะคะ ว่าถ้าสามีไม่มีศักยภาพรายได้ไม่ถึงไม่จ่ายภาษี ถ้าให้ คู่สมรสต่างชาติไปเนี่ยสุดท้ายแล้วคู่สมรสเนี่ยเขาจะไปทำงานไปแอบทำงานแบบผิดกฎหมายนะคะ ไปแอบทำงานหรือไปทำอะไรต่างๆ ก็ตามที่มันผิดกฎหมาย มันจึงทำให้นะคะสถานทูตและตมโฟกัสไปที่วีซ่าแต่งงาน F6 ถ้าเกิดว่าสามีของใครไม่มีเอกสารนะคะ มันก็จะถูกปฏิเสธ มาดามบอกเลยว่ามันจะถูกปฏิเสธนะคะ เพราะเขามองว่าถ้าไม่มีศักยภาพ ถ้าให้วีซ่าผ่านไปสุดท้ายคุณก็ไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย เพราะว่าผู้ที่เข้าไปด้วยตัว KETA กับ C3 เข้าไปแล้วถูกจับเยอะนะคะ ดังนั้นสถานทูตนะคะจึงมาโฟกัสว่า คุณสมบัติผู้เชิญต้องได้ก่อน และถ้าเกิดว่าใครคุณสมบัติของผู้เชิญ ภาษีไม่ถึงรายได้ไม่ถึง นะคะ คือคุณสมบัติของผู้เชิญอ่ะมันแบ่งออกเป็นหลายประเภทเนาะ แต่ด่านสำคัญเลยคือเรื่องของภาษีรายได้ค่ะต้องถึงก่อนนะคะแล้วก็ไปดูประวัติคดีไปดูเช็คเครดิตนะคะไปดูอื่นๆประกอบนะคะแต่ด่านสำคัญเลยภาษีรายได้ต้องมาแต่สำหรับใครที่บอกว่าแล้วสามีทำงานอาร์ไบต์อ่ะเขาไม่ได้มีภาษีรายได้เขาจะต้องทำแบบไหนคะจะเอาของครอบครัวได้ไหมถามว่าได้ไหมนะคำตอบคือได้แต่นะคะมันไม่ได้ดูสกอร์เดิมเช่นนะคะถ้าเกิดว่า เขาเอาของพ่อของเขายื่นแต่ในครอบครัวของเขาอ่ะมีพ่อมีแม่นะคะแล้วก็มีหลานในทะเบียนบ้าน มีหลาน2คนมีพ่อมีแม่เป็น4ใช่ไหมแล้วก็ลูกชายเป็น5สะใภ้เป็น6นั่นหมายถึง6คนรายได้ของพ่อปู่ที่จะมายื่น support นะคะให้ลูกชายเชิญเมียต่างชาติไปเนี่ยรายได้ของพ่อปู่นะคะต้องดูแลถึง6ชีวิตเนี่ย มาดามจำไม่ได้นะว่ามันกี่ล้านวอนอะมันไม่ใช่22ล้านวอนอะมันจะกลายเป็น30ล้านวอน40ล้านวอนขึ้นนะคะมันสูงขึ้นดังนั้นใครที่สอบถามมาดามเข้ามาว่าถ้าเอาของพ่อแม่เขาได้ไหม มาตรฐานมันสูงนะคะเพราะเขาจะดูในใบทะเบียนบ้านในใบทะเบียนบ้านนั้นนะมันบอกคือ งานเอกสารวีซ่ามันโกหกไม่ได้ค่ะมันมี report ทั้งหมดเลยนะคะว่าเขาจะดูอะไรและถ้าเกิดว่าพ่อปู่แม่ย่ามีหนี้สินนะคะมีหนี้เยอะอีกนะคะรายได้ที่เอามาคือมันไม่ได้พอมันไม่ได้ปุ๊บมาตัดให้กับจะเชิญเป็นสะใภ้ต่างชาติเข้าไปมันก็ไม่ได้อันนี้คือ มาดามพูดให้ทุกคนเห็นภาพแบบง่ายๆทุกคนให้เข้าใจตามมาดามก่อน <laughs> ว่าสถานทูตเขาดูแบบไหนบางคนเข้าใจคิดว่าง่ายคือขอแค่เขามีรายได้แล้วเขาเอามายื่นคือมันไม่ใช่เขาไปดูหนี้ไปดูครอบครัวเอาครอบครัวของพ่อปู่ไปรวมกับครอบครัวของผัว ของผู้ยื่นเนี่ยแหละว่าผู้ยื่นมีกี่คนนะคะเอามารวมกันหนี้เสียเหลือเท่าไหร่รายได้ถึงเกณฑ์ไหมถ้าไม่ถึงก็จะถูกปฏิเสธนะคะดังนั้นวีซ่าแต่งงาน F6 ถ้าเอกสารคนไหนพร้อมวีซ่าผ่านง่ายมากกว่าเดิมทุกคนฟังดีๆนะฟังปากมาดามดีๆวีซ่าแต่งงาน F6 ยุคนี้ถ้าใครเอกสารพร้อมคุณสมบัติได้วีซ่าผ่านง่ายมากกว่าอดีตการให้วีซ่าชัดเจนมากขึ้นเยอะไม่เหมือนเดิมถ้าอดีตนะบางทีแบบ สามีเอกสารดีมากเลยเฮ้ยภรรยาก็โอเคมากนะทำไมวีซ่าไม่ผ่านมาเรานะคะทำวีซ่าเราจะรู้ แต่ปัจจุบันไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะปัจจุบันปฏิเสธละเอียดชัดเจนมากนะคะถ้าคุณสมบัติได้ภรรยาได้ภาษาได้ TOPIK โอ้โหผ่านลึบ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 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยื่นแล้วมันไม่ได้มันจะถูกปฏิเสธแล้วเขียนแบบละเอียดออกมาเลยนะคะว่า ภาษีสามีของคุณไม่ถึง ภรรยาของคุณเนี่ยภาษาไม่ได้นะคุณต้องไปทำมาใหม่นะคะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้คือข้อมูลใหม่นะที่มาดามบอกเลยว่าใครที่องค์ประกอบสามีครบไปยื่นค่ะมันผ่านง่ายมากกว่าเดิมนะคะ